มีสมาชิกถามมาปุ๋ยคอกทำไมต้องหมักก่อนใช้ วันนี้ผมจะพาไปหาคำตอบครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองผมจะมาแชร์ เกี่ยวกับประสบการณ์การใช้ปุ๋ยนะครับก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ย มีสมาชิกเขาส่งรูปมานะครับแล้วก็ถามมาด้วยว่า ปุ๋ยคอกเนี่ยทำไมถึงต้องหมักก่อนใช้แต่จริงๆอันนี้ขออธิบาย คำถามของสมาชิกก่อนนะครับคือสมาชิกเนี่ย เขาไปเอาปุ๋ยคอกนะครับที่เป็นปุ๋ยใหม่ คือวัวควายเนี่ยเพิ่งอึออกมาเนี่ย เขาก็ไปเก็บกวาดมานะครับแล้วเขาก็ เอามารวมกองไว้เสร็จแล้วเขาก็ตากแดดให้แห้ง แล้วเขาก็เอามา ใส่ที่โคนต้นไม้แล้วปรากฏว่าต้นไม้เนี่ยค่อยๆเหลืองเหลืองใบร่วงนะครับ แล้วก็ตายไปในที่สุด จึงเป็นที่มาว่า ปุ๋ยคอกเนี่ยทำไมต้องหมักก่อนใช้นะครับอันนี้ก็จะ ทำวิดีโอตอบคำถามให้กับสมาชิกแล้วก็ทำวิดีโอแชร์ให้กับท่านอื่นๆที่อาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ ปุ๋ยคอกจะเห็นว่าผมอะ นำมาทำปุ๋ยหมัก นำมาทำปุ๋ยอินทรีย์ก่อนที่จะนำไปใช้ครับ คราวนี้ เราทำไมจะต้องเอามาหมักหรือจะต้องเอามาทำ ตั้งกองทิ้งไว้ใส่ถุง วางทิ้งไว้สามเดือนหกเดือนเพื่ออะไร ทำไมถึงไม่นำไปใช้เลยนะครับก็สรุป กันตั้งแต่ที่ไปที่มาก่อนคืออย่างนี้นะครับ ปุ๋ยคอกเนี่ยเวลามันออกมาจาก ฟาร์ม หรือคอก วัวคอกควายของเราเนี่ย พอเราเอามาใส่ที่ต้นไม้ไม่ว่าจะเป็น รองก้นหลุม เอาไป วะเขาเรียกว่าโรยบน รอบโคนต้น โดยที่ไม่หมัก ถ้าไปรองก้นหลุมครับต้องบอกว่ามันจะไปอยู่ใต้รากของต้นไม้ของเรา มันจะเกิดกระบวนการหมักตัวเองก็คือจุลินทรีย์เนี่ยมันจะทำงานพอจุลินทรีย์มันทำงานเนี่ยมันเกิดการ ย่อยสลายปุ๋ยคอกที่เราเอาไปใส่ไว้พอเกิดการย่อยสลายเนี่ยกระบวนการตรงนี้เองนะครับมันจะสร้างความร้อนให้กับปุ๋ยที่เราใส่ลงไปเนี่ยความร้อนตรงนี้จะสูงถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ที่คนโบราณบอกว่าอย่าเอาปุ๋ยใหม่ไปรองก้นหลุมนะ เดี๋ยวมันจะร้อนต้นไม้จะตายนี่แหละครับ ถ้าเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ก็คือจุลินทรีย์เนี่ยมันทำงาน ซึ่งจุลินทรีย์พวกนี้มันจะทำงานอยู่ประมาณสามเดือนถึงหกเดือนก็แล้วแต่ว่า ปุ๋ยนั้นเป็นปุ๋ยประเภทอะไรนะครับหมายถึงว่าปุ๋ยมูลสัตว์เป็นเพศอะไร คือเช่นถ้าเราเอาขี้วัวขี้ควายมามันอาจจะสามเดือนถ้าเราเอาขี้หมูขี้ไก่ที่มีแกบอาจจะเป็นหกเดือนอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ยกตัวอย่าง คราวนี้ ปุ๋ยคอกเนี่ยผมได้อธิบายแล้วเพราะว่า เมื่อเราเอาของใหม่ๆเลยเนี่ยไปใช้ไปใส่เนี่ย มันก็จะเกิดการหมักเหมือนที่ผมบอก ดังนั้นเมื่อเราได้ปุ๋ยมานะครับเราควรจะต้องเอาไปหมักก่อนไม่ควรเอาไปใส่รองก้นหลุมเลย ซึ่งในการหมักนั้นก็มีหลายอย่างนะครับ โดยสูตรเนี่ยให้เราจำง่ายๆเลยสามต่อหนึ่งครับสามเนี่ยหมายถึงอะไรคือเราจะหา อินทรีย์วัตถุ เป็นพวกกากถั่ว พวกใบข้าวโพดใบอ้อยพวกเนี้ย อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นพวกฟางเศษหญ้าแห้งๆเอามาหมักร่วมกับปุ๋ยคอกพอมาหมักร่วมกับปุ๋ยคอกเนี่ยมันจะเกิดการที่เรียกว่าปุ๋ยคอกเราเนี่ยบวกกับพวกอินทรีย์วัตถุพวกนี้ มันก็จะเกิดเป็นปุ๋ยอินทรีย์ให้เราหลังจากที่หมักเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นกองปุ๋ยที่พร้อมนำไปใช้ ดังวิดีโอที่ผมหมักนะครับคือกองใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมก็จะเก็บกวาด ใบไม้รวมกองนะครับแล้วก็เอามาตั้งกองแล้วก็เอาปุ๋ยใส่ไอ้สามต่อหนึ่งของผมหมายถึง คือเศษไม้ใบหญ้าอะไรก็ช่างนะครับสามส่วนนะครับแล้วก็จะมีปุ๋ยคอกเก่าหนึ่งส่วนเวลาใส่ ตั้งก็คือโรย เป็นพวกใบ เป็นพวกเศษ เหลือใช้ทางการเกษตร โรยหน้านะครับแล้วก็ตามด้วยปุ๋ยคอกเหมือนที่ผมเคยทำนะครับทั้งปุ๋ยหมักมะม่วงปุ๋ยหมักต้นกล้วยเนี่ยครับที่เอามาหมักตอนนี้กองมันแบนลงไปแล้วเห็นไหมครับ มันเกิดการย่อยสลายเนี่ยตอนนี้เราคือเราไม่เห็นละซากกล้วยเนี่ยหมดแล้วสามเดือนนะครับกล้วยนี้ย่อยสลายหมดละ ตรงนี้ผมเริ่มตักเอาไปใช้ละนะครับก็คือไปใส่ต้นไม้มันเกิดการย่อยสลายสีก็เปลี่ยนครับเริ่มเป็นสีดำแล้วอันนี้ก็คือพร้อมใช้นะครับ คราวนี้ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือส่วนที่ผมอธิบายไปก็คือการที่เอาไปใส่โคน รองก้นหลุมพวกนี้นะครับส่งผลกระทบทำให้ต้นไม้ตายอีกอันนึงครับคือสมาชิก ที่ส่งมาครับเอาปุ๋ยคอกใหม่เลย ไปโมะไว้ตรงโคนต้นเลยครับแล้วก็รดน้ำพอรดน้ำเสร็จครับความเข้มข้นของปุ๋ย มันจะลงไปหารากไวมากนะครับแล้วมันก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยตายในทันทีคือประมาณไม่เกินสัปดาห์นะครับเหลืองใบร่วงแล้วก็ตายในที่สุดเพราะว่าอะไรครับ มันรับความเข้มข้นจากปุ๋ยที่เราไปใส่ ไม่ว่าจะปุ๋ยประเภทอะไรก็ช่างเราไม่ควรเอาปุ๋ยเนี่ยไปใส่ตรงโคนโดยตรงนะครับ การใส่ถ้าเป็นต้นไม้ที่ปลูกไปแล้วก็ควรจะต้องห่างจากต้นประมาณห้าสิบเซนติเมตรครับ เพื่อให้ระบบรากที่เขาแผ่อยู่ด้านนอกเนี่ย ได้ดึงเอาปุ๋ยเข้าไปใช้เราไม่ต้องไปคิดแทนต้นไม้นะครับว่าต้นไม้ จะดึงปุ๋ยไปใช้ไม่ทันใจเลยเอาไปใส่ที่โคนระบบรากมันไม่ได้อยู่ตรงโคนครับมันอยู่รอบนอกเพราะว่าถ้าเรายิ่งเราปลูกไปแล้ว ต้นไม้มันจะ ขยายรากออกมา ดังนั้น เวลาเราใส่ในทุกๆปีเนี่ยก็ให้เรามอง ระยะพุ่มใบนะครับคือระยะพุ่มใบตกแค่ไหนก็แสดงว่ารากก็อยู่ประมาณนั้นให้เราเนี่ย โรยปุ๋ยรอบประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดต้นไม่ใหญ่มากก็ห่างประมาณห้าสิบเซนติเมตรประมาณนี้นะครับ วันนี้มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เพราะว่าทั้งที่ผมทำ ทำใช้เองนะครับแล้วก็อยู่ในกระบวนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ กระบวนการผลิตปุ๋ยหมักต่างๆที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย เราได้ความรู้จากเจ้าของโรงงานมาเราก็มาแชร์บอกกันนะครับว่า ปุ๋ยเนี่ยทำไมจะต้องเอาไปหมักก่อนใช้วันนี้ก็ขอขอบคุณที่ฝากคำถามเข้ามานะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืม กด subscribe ครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ